ครับสวัสดีครับตี้สะพานใหม่นะครับวันนี้รถจอดอยู่หลายเดือน เอาออกมาวิ่งเล่นนะครับมาลองเช็ครถดูบ้างนะครับรถผมก็จะเป็นอย่างนี้ส่วนใหญ่จะใส่ท่อ พี ดี เค เป็นหลักนะครับ จะใส่ท่อตีก็ต่อเมื่อ วิ่งลงสนามนะครับก็ใส่คาบู แล้วก็ใส่หม้อกรองอย่างเงี้ยครับลงสนามก็ใส่หม้อกรอง นี่ครับใครชอบสีเงาเงาก็ต้องนี่ครับทำแบบผมก็ได้เงาอย่างนี้แหละครับ นี่ครับ รถเดิมๆครับ ครับ ใส่หม้อกรองเรียบร้อยครับรถผม อ่าลองมาดูรอบเครื่องยนต์กันนะครับ ขำๆครับ ชิวๆครับ ไม่มีอะไรทำครับออกมาเช็ครถเล่นๆครับจอดนานมาก ไม่ค่อยได้วิ่งโอเคนะครับ ก็ไว้ฝากกดติดตามผลงานสีนะครับนี่เป็นสีของรถผมก็จะเงาอย่างนี้ใครมาทำที่ผมก็จะได้เงาแบบนี้แหละครับ ครับ จะเป็นปั๊มบนนะครับมือคลัตช์ก็จะใช้มือคลัตช์แบบยาวนะครับ ครับโอเคฝากกดติดตามทั้งใน YouTube และ Facebook นะครับสวัสดีครับ